อุ้ยขอโทษขอโทษไม่รู้
แทงหนาๆหน่อย
เฮ้ยหัวตั้งใจปะเนี่ย
ตั้งใจสิแทงหนาๆไงเอาให้แดงไปชนดำ
งั้นเดี๋ยวแทงลูกนี้ให้ดู
อะไรวะ ผมเริ่มปวดหัวพี่เล่นอะไรวะเนี่ย
ไม่ลงให้กูจริงเหรอวะเนี่ย
อะไรวะ
ไม่ไงเผื่อแม่งกระจายลงไงจะเอางี้แล้วยากปะล่ะ
ผมตั้งตัวไม่ติดเล่นอะไรวะเนี่ย ลูกนี้โอกาสไม่ลงสูง โอกาสไม่ลงสูงเอาละครับได้ทำเฉย
โอ้ โห
โอ้โหมา
แต่มันกินดำเฉย
โอ้โหยากอยู่
เอ้ยแอบยาก
ตำแหน่งขาวเปลี่ยนเลยอ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนก็ช่างแม่ง
ไม่น่าเปลี่ยน ซอย2 ที2แพ็ค
มาเข้าไว้เย็ดเก็บ โอเครอดครับ เอาแล้วครับงานนี้ ได้สู้หลุมนี้ครับ สู้หลุมนี้ กินน้ำเงิน นิดเดียวอ่ะ ได้น้ำเงินถ้าบานก็ได้น้ำเงินอยู่ขาวอยู่ ไม่อยากอยู่แล้ว เอาครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตกไปแล้ว นี่เป็นไงล่ะมือใหญ่ดุ้งแน่ มือใหญ่มีดุ้ง พรุ่งนี้มีการเตะ แดง เอสเป็ดเอ้ย ทีละแดงกู นะ ขออีกทีหนึ่ง โอ้โหพอได้เปล่าได้เปล่าไอ้เหี้ย
ได้ไม่ได้
ออกแม่งเก่งสู้พี่เอ็มได้นานขนาดนี้
เป็นรองทำไงดีวะสู้เลยป่ะ
อ้าว ต่อละ โอ้โห เกมนี้จอดแต่ละลูกแม่งเช็ดตลอดเลย มีตัวบุฟเฟ่ครับ ตัวบุฟเฟ่ เฮ้ยโอ้โห เกือบดีอ่ะ พอแล้วครับผม กินแดงหลุมกลาง
แรงไปว่ะแรงไปเยอะด้วย
โอ้โหเกือบเปลี่ยน โอเคสู้แดงหลุมกลางได้อยู่
ไม่
ไม่เอาครับ 8 แต้ม
มันง่ายไปครับผมไม่ชอบเล่นครับ ผมชอบเล่นแบบนี้อ่ะ
แดงออกมามั่วไปหมดแล้วตอนนี้ยังไงครับ
นี่เอ้ยกูเละเลยโอ้โหโอ้โห
ยังไงครับยังไงครับโอ้โหยังได้อยู่ลูกนี้
เหี้ยอะไรวะเนี่ยพากไม่ทันอ่ะ
ลูกนี้ดำน้ำตาลน้ำเงิน
โอ้โหแม่งติดด้วย
โอ้โหน้ำหนักดีอ่ะ
เนียนกริบ
อุ้ยเกือบเกี่ยวติด
เจ๋งว่ะ
ผมยิงอะไรไป
เมื่อกี้มีหกตบไปตบน้ำเงินนะป่ะ เดี๋ยวตบแหละไม่ได้ดู น้ำเงินป่ะ น้ำเงินอีก6เป็น9ของเดิมอีก3
อ๋อแค่นี้ใช่ป่ะ
อ่ะ
อ๋อพี่เสียแล้วเนาะวัวไปเลย
ไม่ใช่เอาลูกรวมกัน
นี่ไงเราโอ้ อันดีครับ โอ้โหแม่งเข้าสนุกบ้าเปลือกครับ
แต่หัวหลวม ปิดฟังครับ
เอาแล้ว
เราอยากแพ้ปิดฟัง
หัวใหญ่ ถ้าขาวอยู่ตรงนี้พี่ตายเลยนะ เบิ้ลแล้วกันลงได้ชมพู อย่างนี้ยากเลย โอ้โหพี่ตาย ตาย มือใหญ่เอาให้ตาย เอ้ยเกือบออกถ้าแรงออกอะเนี่ยเนาะ
ไม่หรอกลุงไปถอดหลุมใหญ่
โอ้โห เป็นไง เกือบโดน โอ้โหเข้านุกเขาอีกหน้าเกตจริงๆ เขียนให้แล้วเหรอ
คนจะโดนดูไม่ยาก
โอ้โหสวยเว้ย อ่ะจ่อตรงไหนจ่อยังไง
เอา เอานุก
โอ้โคตรสวยเลย
เอาไปลงนะเอาไปลงอันนี้ลูกเนี่ยโคตรฝีมือเลย
อีกแล้วอีกแล้ว ยากหน่อย ตบลงแม่นไปเลยนะ ตบลงแม่นไปเลยนะ เอาละโดนกลับเปล่าโดนกลับหรือเปล่าดีกว่าโดนกลับหรือเปล่าอยู่นิดเดียว มือใหญ่ มือใหญ่ไปแล้ว มือใหญ่ไปแล้วครับทำอีกแล้วดิ โอ้โหยังเป็ดเอ้ยอะไรกันเนี่ย มือใหญ่เล่นกันแบบนี้เหรอ มือใหญ่เล่นแบบนี้ไม่ไหวว่ะใครจะเล่นด้วย มือใหญ่แกวางง่ายๆวางยากๆเลย
ตั้งใจวางไม่ยังไม่เข้าอย่างนี้
อ้าวโดนกลับครับ ผมฝึกแก้สนุกมาเยอะแล้วเอายากๆมา
ไปอีกทีนึงไปอีกทีนึง
ครึ่งใบ หนีมา โอ้โห เกือบเข้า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  เอาละครับมือใหญ่ล่อแร่แล้วมือใหญ่ล่อแร่แล้ว
เสียอย่างนี้เหรอวะ
อ๋อเดี๋ยวผมกลับแล้วเดี๋ยวนัดใหม่พี่ มือใหญ่ล่อแร่แล้วนะครับมือใหญ่ล่อแร่แล้วนะครับ ช่วงนี้วางนกดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นก็คือแทงไม่เป็น
มีกับโน้ตเอาใจกัน
แม่งเราประมาทไม่ได้เขาปล้นเราได้เว้ย
ไม่จริงหรอกเคยเห็นร้องกันตั้งเยอะ
เราจะต้องกันก่อนนะครับลูกนี้ครับ เราต้องให้มือใหญ่ดิ้นทุรนทุรายครับ ให้มือใหญ่ดิ้นทุรนทุรายครับ เห็นตรงนี้ยากอยู่ ผมเป็น22เนี่ย เอาละลูกนี้เขาแบบ bye bye โอ้ยยังรอด
อะไรวะเนี่ย
ลูกวิชา หลังดำ เพชรเป็ดหลังดำหลังดำเอ๊ะเกือบเข้า
เอ้ยลูกนี้มันอยู่ในบทเรียนเลย
เฮ้ยหมดแล้ว มือใหญ่
หมดที่ไหนเล่ากลางรู นี่ดูรู้เลยนี่เดินมาแทงเลยจริงๆนะเนี่ย
โอ้ โห อีกแล้ว โอ้กูแพ้ลูกแบบนี้กู เหี้ย
บ้าเขาต้องมีฝีมือด้วยเนี่ยมั่วแล้วไม่ใช่เล่นมั่วอย่างเดียวเนี่ย
อ้าว โอ้
มั่วแล้วมันต้องตบได้เลย น่าเกลียดป่ะ
โห โอ้ ผมอุตส่าห์โชว์ท่าไม้ตายเต็มไปหมด
อย่าร้องอย่าร้อง จะได้รู้ว่าอ๋อกูกดโต๊ะเป็นอย่างนี้
ไอ้ นี่อ่ะยกเลยโป้ง ไม่ได้เก่งนะโป้งแล้วปิดไฟเลย โป้งเลยไม่ไหวว่ะเล่นแบบเนี้ย